มาจับมาตัวนี้ <laughs> จะกลับแล้ว สวัสดีครับพี่ภู
สวัสดีครับวันนี้ภูอยู่ที่ลำปางครับภูอยู่ภูมาบ้านปู่ภูจะมาส่องเขียดครับ
เราจะไปส่องเขียดกัน
นี่คืออุปกรณ์เราก็คือที่ใส่เขียดแล้วก็
ที่ใส่เขียด
ไฟฉายส่องสัตว์ครับวันนี้ภูเพิ่งซื้อมาใหม่เลย
ไฟฉายส่องสัตว์ อืม
น่ากลัว
กลัวอะไรจะมาส่องสัตว์
มันมืด
มันมืดเหรอนี่ไงไฟฉายเราอยู่นี่ นั่น ปูนำทางเราไปนู่นละ อะไร
อืม
นี่ไง เดี๋ยวเขียดตัวเล็ก
ตัวเล็ก จับเลยนะ
จับได้ไหมอะ ตัวเล็กอะเอาเขาจะเอาเขาเหรอ
ตัวเล็ก เอาเอาปล่อยก็ ปล่อยไปไหน
ตัวเล็กต้องเอาตัวใหญ่ๆภู
เอาปล่อย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
จับตัวเล็ก
ฮู้ฮู้ฮู้จิ้งหรีด ใช่ไหม
จิ้งหรีดมั้ง
ใช่จิ้งหรีดจิ้งหรีด
เฮ้ยสองตัว
โอ้ย ภูจับได้ไหมเขียดตัวนี้ น้องเจอเขียดเจอเขียด ภูจับภูจับ
ตัวเล็กเองนะ
จับจับจับมาให้เพื่อนๆดู
อือหือตัวเล็ก
จับได้ไหมจับได้ไหม นี่แน่ ไหนโชว์สิ เจอเขียดหนึ่งตัวโชว์ใส่มือหนู
น้องตัวเล็ก
มันคือเขียดอะไร
อุ้ย
อุ้ยนี่ไงนี่ไง ภูภูเอาส่องไปทางเอาเอาไฟฉายอ่ะ นี่ไง เขียดของเรา เขียดตัวเล็กนิดเดียว
แต่ แต่เราจะปล่อย
ใช่ครับเราจะเอาแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> เจอเขียด
มีแต่ตัวเล็ก
ตัวเล็กปู ฝั่งนี้ นี่นี่ก็เขียด
ไหน
เนี่ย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  น่ะใช่ไหม
อึ่งอ่างหรือเปล่า
เขียด ทำไมมันไม่กระโดดอ่ะไม่ใช่เขียดเหรอ
ถ้าเหมือนอึ่งอ่าง
ว้าย กระโดดไปละ
ดูดูมันเหมือนอึ่งอ่าง มันตัวสีเทาอ่ะ
เออมัน
มันสีเทาเหมือนอึ่งอ่างอ่ะแม่
ไปปูไปนู่นละ อะไรภู
นี่คือต้นอะไร
ต้นถั่วลูก
เพื่ออะไร
ถั่วลิสง แห้งแล้งมากเลย ไม่มีแม้แต่ เสียงเขียดกระโดด อะไร ฮะ ฮะ ต้นไม้ <laughs> ต่อไม้
แม่ทำปูตกใจเลย
นึกว่างู
อยู่ไปไหนแล้วเนี่ย ปู
เอา ปูไปไหนปู
เอ้า
เอา เราเหลือแต่เราสองคน
เอา
ปู เรียกปูสิ ว้าว เขียดกระโดดเหรอ นั่นไง ปูอยู่นั่นไง เจอปูแล้ว
ปูไปไหนมา
ปู่ไม่ได้ยินเสียงเราแน่ๆปู
ไม่มี
แห้งกับปู น้ำแห้งก่อน ทำปูแล้ว ปูตกใจ เมื่อกี้ปูหายใช่ไหมลูก อุ้ย ผักบุ้ง นี่ตัวนี้ตัวคันเลย
ปูคอยดู ดูปู
ปู อุ้ยนั่นไง
เอาไหม
ไม่เอา ใครจะล้วงอ่ะ เอามาเข้าไปแล้ว ปูอยู่ในรู เจอ
อึ่งอ่าง
เขียด
แม่ดูดีๆลายอึ่งอ่าง
มันคือเขียด
ตัวใหญ่ไหม
ตัวเหมือนเดิมอ่ะ ปูทำไมมันเป็นเขียดตัวเล็กๆเนี่ยปู
มันเหมือนอึ่งอ่าง
มีเขียดอีจ้า เออมีเขียดอีจ้าเขียดอีจ้า
โดดไปละ ปู
อืมนี่ก็ เอาอะไร
จับมาจับมาตัว <laughs> จะกลับแล้ว
หนูใส่อันใด
ปูปู ไม่จะเอา
ใส่ใส่ถุง
ไม่เอากลัวกลัวกลัวมันกระโดด
เอาเอา ให้ปูจับปูให้ปูจับ
อืม
ตัวใหญ่เหรอ ให้หนูเขาจับหน่อย มันจะกระโดดหนีแล้วไหม ปูจับ
ไม่เอา
นี่ไงเจ้าเขียด
จับจับเลยจับเลย
เขียดตัวนี้ที่เรา พยายามเดินหากันมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
ได้ตัวเดียว
เจอหนึ่งตัวค่ะ
เราจะปล่อยไหม
อ้าวจับดีๆนะเดี๋ยวมันกระโดดได้
ทำไมมันมีอะไรด้านหลังเลย
อ่าลายมัน เอามา นี่
มันมีกระดูกที่มันเป็นอันนั้นด้วย
นี่แหละอันนี้ไงดูสิดูตามันสิ ก็กระดูกไขสันหลังไง
ทำไมมันเป็นแบบนั้นอ่ะ
อันนี้คือตัวเขียดมา กลัวเหรอ
มันลื่นนะ
<laughs>
มันจะกระจีด้วย
จะกระจีมือเหรอ
จะปล่อยดีไหม
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวเราจะปล่อย โอ้โห เราเดินมาเป็นชั่วโมง ในที่สุดเราก็เจอนี่
แต่เราไม่เอาเพราะว่ามันไม่แล้วกินตัวเดียวก็หมดแล้ว
ใช่ เราเจอตัวเดียว <laughs> มันคงหลงมาให้เราอะลูก มันหลงมาให้ภูจับอ่ะภูถือ
ปล่อยกันตรงไหนดี
ภูถือปล่อยบนท้อง บนคันนานี่แหละ จับ จับตัวเขา อ่า แล้วก็วางลง เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาก็จะกระโดดไป นี่ไง เอ้า โอ้เขาไม่กระโดดอ่ะ อ่ะ อันนั้นไง อะไรเนี่ยภู
ไหน
เนี่ย ภูภูเอาไฟฉายไปที่อื่น มันคือ ตัวอะไรนะ ตัวลิ้นฟ้า ไป ไม่เจอเขียด เจอแต่จิ้งหรีด ระหว่างทางกลับบ้านคือเจอเนี่ยลูก ผีเสื้อกลางคืน
มันเป็นแบบนี้ ทำไมมันบินมา ทำไมมันเป็นแบบนั้น
ผีเสื้อกลางคืนที่เราไปเลี้ยงไง
ทำไมมันไม่บิน
มันไม่ยอมบินไป มาเถอะลูก ตอนนี้เรา
ก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าไม่ได้สักตัวเลย
ได้ได้ได้อยู่
หนึ่งตัวแต่มันก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
นะ
ถ้าเกิดฝนตกภูจะมาแก้มือใหม่
ถ้าฝนตกเราก็ต้องมาแก้มือกันใหม่
ใช่
เนาะ จะได้ จับให้มันๆเลย เพราะเขาปู่บอกว่าต้องรอให้
โอเค ฝนตก
ฝนตกก่อน เราเราเราถึงจะมาจับกันใหม่
งั้นภูก็ โอเค
นะ
แล้วภูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม บ๊ายบาย รถ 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 รถ
ดอกอัญชัน